มีเรื่องเล่าไว้ในพระไตรปิฎก ผู้หญิงคนหนึ่งถูกถ่วงน้ำเป็นหญิงสวย หญิงสาวสวยคนหนึ่ง เธอเป็นคนงามมากพูดจาไพเราะไพเราะ เธอมีผัวเป็นเจ้าของเรือเป็นนายเรือจากเมืองท่าสุปารกะท่าทะเล เดินทางมาที่เมืองปัตตนปาตรีบุตรเมืองปากน้ำ ในตอนเหนือของอินเดียเดี๋ยวนี้ สมัยพระพุทธเจ้ามีพระชนมายุอยู่ เธอเป็นผู้บริหารบริการในเรือกับคนโดยสารผัวของเธอเป็นคนขับเรือเป็นเจ้าของเรือเธอเป็นคนสวยมากพูดจาไพเราะมากบริการดีดีคนในเรือพากันรักนางมาก รักนางพูดภาษาบ้านเราเรียกว่าอ่อนซ่อน ภาษาบาลีเรียกว่าภาวะนิโย ภาวะที่น่าเจริญใจตรงกับภาษาลาวะเป็นตาอ่อนซอน แล้ว นางนั้นทัศนิโยปาสาธิโก เป็นคนที่น่าเลื่อมใสเป็นคนที่น่าดูน่าชมเป็นคนสวยคนงามเป็นคนมีกิริยามารยาทนุ่มนวลเป็นคนน่ารัก ทัศนิโยน่าทัศนาน่ามองน่าชม ปาสาธิโกน่าเลื่อมใส คนโดยสารเรือเป็น 1,000 คน นางถามหิวไหมปวดหัวไหมเมาขึ้นไหมเอายามาให้หิวน้ำมาเป็นคนบริการดีพูดจาไพเราะส่วนผัวก็ขับเรือไป พอเรือเดินไปถึงกลางมหาสมุทรเรือลำนั้นหยุดกึกไปไม่ได้ ทำอย่างไรก็ไปไม่ได้ นายช่างเจ้าของเรือผู้เป็นผัวเป็นสามีพยายามแก้อย่างไรก็ไม่ไป เรือใบนะไม่ใช่เรือยนต์ใบก็ดีไม่มีอะไรเสียแต่มันไม่ไป ในทะเลทำท่าจะมีคลื่นแรงขึ้น คนในทะเลทั้งหมดตกใจ คิดว่าจะถูก คลื่นในทะเลกระหน่ำจมตายกันในทะเลนี้แหละเป็นเหยื่อของจระเข้ของปลา ทีนี้ประเพณีอินเดียเขามีวิธีหนึ่ง เขาบอกว่าในเรือของเรานี้น่าจะมีคนกาลกินีคนอัปรีคนจังไรอยู่ เรือจึงไปไม่ได้ ถ้าฉะนั้นเรามาจับฉลากกาลกินีกัน เพื่อจะเอาชีวิตคนตั้ง 1,000 นี้ให้รอดพ้น จับฉลากกาลกินีก็เอากระดาษมาเขียน มี 1,000 ใบ ทั้งเจ้าของเรือ และนางผู้เป็นภรรยาเจ้าของเรือและคนโดยสารทั้งหมดรวมแล้ว 1,000 เขียน 1,000 ใบ เอาเขียนใบเดียวว่ากาลกินีนอกจากนั้นไม่ต้องเขียนแล้วก็พัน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  เอาใส่ในภาชนะให้คนจับทีละใบทีละใบทีละใบ พอจับหมดแล้วก็ให้เอามาพื้นดูเอามาแผ่ดู แผ่ไปแผ่มาของคนทุกคนเอามาเปิดดูไม่มีอะไรว่างไปหมดเลย แต่มาตกถึงนางคนนี้นางเรือนี้ นางสุทัศนียานางนี้ชื่อว่านางที่น่าทัศนานางที่มีความงดงามน่าดู พอมาเปิดขึ้นก็กาลกินี ทุกคนมองหน้ากันอย่างฉงน เพราะมีความรักต่อนางมากศรัทธานาง คนเช่นนี้เป็นคนกาลกินีในโลกนี้จะหาคนดีที่ไหนได้ มันไม่น่าเป็นอย่างนั้นทุกคนร้องกันเพื่อเลยไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรม ไม่ยุติธรรมเลย มาจับใหม่ดีกว่าไม่ยุติธรรม เพราะคนโดยสารทั้งหมดรักนาง บอกว่าไม่มีความยุติธรรม ก็เลยมาเขียนอีกเอามาเขียนอีก 1,000 ใบก็มาจับอีก จากอีกครั้งนี้ก็มาเปิดอีกก็มาถูกนางนั้นอย่างเก่ากาลกินีคนเดียว ก็พากันร้องอีกบอกว่าไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมมาเอาใหม่ เขียนใหม่ทีนี้จับกันถึง7 ครั้ง เอาใหม่เอาวิธีใด เอาวิธีเดียวคือให้นางจับเป็นคนสุดท้าย ให้คนอื่นจับหมดให้มันเหลือใบเดียว เหลือใบเดียวไปจับสุดท้ายก็กาลกินีอย่างเก่า เป็นเหตุอัศจรรย์ ทุกคนอยากจะขอเปลี่ยนด้วยความรักนาง นางเป็นคนดีเป็นคนสุภาพเป็นคนอ่อนหวาน จึงบอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหม ขอเปลี่ยนได้ไหมขอตายแทนนางได้ไหมทุกคนขอเปลี่ยนด้วยความรัก นักปราชญ์เหล่านั้นก็บอกว่า ถ้าเปลี่ยนแล้วเรือนี้ก็ไม่สามารถจะเดินทางไปได้ อันนี้มันเป็นที่วิบากที่กรรม ส่วนนายท้ายเรือเจ้าของเรือก็ ร้องไห้ออกมาบอกว่า ถึงแม้ผมจะรักภรรยาของผมเหมือนดวงตาเหมือนดวงใจ แต่ผมต้องรับผิดชอบต่อชีวิตผู้โดยสารตั้งพัน ผมจำเป็นจะต้องเอานางถ่วงน้ำ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน เมื่อตกลงกันอย่างนั้นเสียงร้องไห้ระงมไปทั้งเรือ ก็เอาเชือกมาผูกคอนาง แล้วก็เอาไหมา เอาน้ำใส่ในไหเอานางโยนลงไปในน้ำ แล้วไหนั้นเต็มน้ำก็ถ่วงนางจมทะเลตายลงไปในทะเล เรือนั้นก็เดินทางไปได้ไปถึงฝั่งปัตนะ พอดีพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เดินทางมาถึง หมู่บ้านนั้นบ้านปาตลีที่ริมฝั่งปัตนะ คนทั้งหลายก็ไปกราบไปไหว้ไปอัศจรรย์ไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังเรื่องมหัศจรรย์อันนี้ให้ฟัง พระพุทธเจ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็เลยเล่าให้ฟังโอ้ อย่าประหลาดใจเลยกัมมุนาวัสติโลโก สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมของใครของมัน นางได้เคยกระทำวิบากกรรมอันนี้มา เมื่อบุพชาติก่อนมาแล้วได้กระทำบาปทำกรรมเอาไว้ ชีวิตของนางได้กระทำกรรมเช่นนี้ไว้นางตายอย่างนี้มาแล้ว500 ชาติตายถ่วงน้ำ อันนี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วก็จะจบกัน เพราะอะไร พระพุทธเจ้าเล่าว่า เรื่องเคยมีมาแล้วเมื่อก่อน มีชาวนาสองผัวเมีย ผัวหนุ่มเมียสาว อยู่ที่ เมืองอุเชนี ผัวหนุ่มเมียสาวกำลังรักกันพากันทำนา ผัวไปไถนาเมียไปส่งข้าว แต่ในบ้านนั้นมีสุนัขตัวผู้ตัวหนึ่ง สุนัขตัวนั้นรักนายของมันมากนายสาวของมัน ไม่ไปไหนเป็นวันๆก็นั่งมองแต่นาย เขาเคลียได้อยู่ใกล้ได้เห็นได้ดมได้กระดิกหางกระดิกหูได้มองอยู่ใกล้ๆพอใจของมัน มันมีความสุข แต่นางนั้นจะไปไหนก็ตามสุนัขตัวนั้นวิ่งตาม จนเป็นเหตุให้คนหนุ่มๆหรือชาวบ้านบางคนพูดหยอกพูดเย้า พอเห็นหน้าเมียก็เห็นหน้าผัวเลยนะว่าอย่างนี้ ก็พูดว่านางมีอะไรซัมซิ่งบางอย่างกับสุนัข นางก็เกิดความอับอายอยู่ในใจ ก็เลยทำวิธีนี้ วันไหนไปส่งข้าวผัว หาบข้าวไปหาอาหารไปสุนัขก็วิ่งตาม วางหาบข้าวก็ไม้คานใส่กลางหลังใส่หัว ตีหมาตัวนั้นวิ่งร้องเองเองเองไป พอตีวิ่งหนีแล้ว พอนายสาวเดินไปมันก็วิ่งตามหลังมาอย่างเก่าตีเรียกว่าหายบ่หนีตีบ่พายหายบ่เครียด ตีจนจะตายก็ไม่หนี วันวันขอให้ได้นั่งใกล้ๆ ได้มองนายของมันมันก็พอใจ พอไปส่งข้าวกลับมามันก็วิ่งตามหลังมา ทีนี้นางก็เลยมานึกขึ้นมาได้ว่า ถ้าเราไม่ฆ่าสุนัขตัวนี้ เราจะอยู่อย่างไม่มีความสุขไปไหนก็อับอายชาวบ้านก็เคาะหานินทา ว่ามีอะไรบางอย่างกับสุนัขตัวนี้ วันหนึ่งนางก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า ไปส่งข้าววันนี้จะต้องผูกคอมันถ่วงน้ำให้มันตาย ข้าวแต่ก่อนหม้อดิน เขาเอาหม้อดินเขาใส่ข้าวใส่อาหารก็เอาเชือกผูกคอหม้อแล้วก็หาไป ก็เรียกสุนัขไปด้วยจุปากเรียกมันเอาข้าวโยนให้มัน มันก็ดีใจใหญ่เลยมันบอกว่าตั้งแต่เกิดมาวันนี้มีความสุขที่สุดถ้ามันจะพูดว่า วันนี้นายของเรารักเราเรียกเราเอาข้าวให้เรากินพูดจาไพเราะกับมัน มันได้กินข้าวเลยมันก็วิ่งตามไป มันก็ไปดมไปเลียไปหมอบลงข้างๆไปกระดิกหูไปกระดิกหางแสดงความจงรักภักดี พอไปส่งอาหาร สามีที่ไถนาเสร็จก็กลับมา กลับมากลางทุ่งมาถึงฝั่งน้ำฝั่งห้วย นางก็นั่งลง เอามือล้วงเอาขี้โคลนใส่ไปในหม้อ จนเต็มหม้อแล้วก็เอาเชือกผูกคอหม้อดีๆแล้วก็จุปากเรียกสุนัขตัวนั้นมา มันก็วิ่งมาหาด้วยความดีใจมามองลง มากระดิกหูมากระดิกหางแล้วก็เอาเชือกค่อยๆผูกคอมัน ในใจก็มึงทีนี้มึงกับกูไม่ต้องพบกันอีก ผูกคอมันดีๆแล้วก็ กลิ้งหม้อลงไปในห้วยแล้วก็เอาไม้คาตีมันมันก็กระโดดด้วยความเจ็บกระโดดลงไปในน้ำ แล้วก็ถูก หม้อดินกับน้ำนั้นถ่วงคอมันไปในน้ำมันก็ดิ้นสุดชีวิตในที่สุดมันก็ตาย ตายจมน้ำ นางได้ฆ่าสุนัขตัวนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าภิกษุทั้งหลาย สุนัขตัวนั้น เป็นสามีของเธอในชาติก่อน ด้วยจิตที่ผูกพัน เมื่อตายมาแล้วก็มาเกิดเป็นสุนัขอยู่ในบ้านนั้นนั่นเนี่ยคือเสน่หา เยื่อใยอย่าง สาเหตุที่จะเกิดให้คนเรารักกันมันมีสองอัน ปุเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันเนนะหิเตนวาเอวันตังเกเตเปมังอุปาลังวะหิ ยะโถทะเก การได้เคยอยู่ร่วมกันในชาติก่อนมา การได้อนุเคราะห์เจือจุนกันในชาตินี้ เป็นเหตุให้คนเกิดความรักกัน เหมือนดอกบัวดอกอุบลอุปลังวะยะโถทะเกเหมือนดอกบัวกับตมกับโคลนเมื่อแผ่นดินแห้ง เมื่อแผ่นดินแห้งต้นบัวก็ตาย เมื่อฝนตกมามีน้ำดอกบัวก็ออกดอกออกใบขึ้นมาทันทีฉันใดคนเราเคยอยู่ด้วยกันมาชาติก่อนผัวเมียเหล่านี้ เห็นหน้าก็รักกันเลยไม่ต้องคุยกันมันก็รักกันเพราะมันเคยอยู่ด้วยกันมาหลายภพหลายชาติ สุนัขตัวนี้ก็เหมือนกันเคยเป็นสามีภรรยากับนางคนนี้ สุทัศนานี้ แต่มาชาตินี้ด้วยบาปกันบางอย่าง ทำให้ วิญญาณนั้นได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถจะพูดภาษามนุษย์ได้ แต่ในใจยังรู้จักภาษาอยู่ สัตว์เลี้ยงในบ้านของเราบางทีมันก็จะมีชีวิตผูกพันกับเรา มันพูดภาษาเราไม่ได้มันอาจจะรู้คำพูดเราก็ได้ มันก็เลยบังเกิดในบ้านนั้นก็เลยตามภรรยาเก่าไปนั้นก็ไปได้อยู่ใกล้ๆก็เอา ทีนี้นางได้ฆ่าผัวของนางคือสุนัขแต่ชาตินั้น ต่อมานางมาเกิดชาติใหม่ก็ถูกถ่วงน้ำตายด้วยกรรมนั้นถึง500ชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายพระพุทธเจ้าเล่าให้ฟัง ท่านจึงกล่าวว่ากรรมนี้ให้ผลไม่มีโมฆะใครทำดีดีให้ผลใครทำชั่วชั่วให้ผลท่านทั้งหลายจงจำไว้ให้ดี สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือบาป ท่านกล่าวว่ายิ่งโง่ ยิ่งกล้าทำความชั่ว อย่างองอาจ ยิ่งฉลาดยิ่งขี้ขลาดทำความเลวทราม จำไว้ ยิ่งโง่ยิ่งกล้าทำความชั่วได้อย่างร้ายกาจ ยิ่งฉลาดยิ่งขี้ขลาดทำความเลวทราม